สำนักงานกฎหมาย Watson Farley and Williams ของเราเนี่ย เ, เน้นเลยนะครับในเรื่องของการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีการอนุญาโตตุลาการทั้งที่เป็นของไทยและเป็นของต่างประเทศนะครับเป็นการช่วยให้คำแนะนำด้านกฎหมายในเรื่องของการจัดการคดีแล้วก็การระงับข้อพิพาทต่างๆนอกจากนี้เราก็ยังมีทีมที่ดูแลเรื่องกฎหมายเป็นการทั่วไปเป็นการปรึกษาด้วยครับ การระงับข้อพิพาททางเลือกเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากแต่เราไม่ค่อยคิดนะครับเช่นเรื่องของการเจรจาการมีปัญหาการพูดคุยกันหาข้อยุติกันอันนี้ก็คือเป็นการระงับข้อพิพาททางเลือกเพียงแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เรายังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอนุญาโตตุลาการคนส่วนมากพอได้ยินคำว่าอนุญาโตตุลาการก็จะกลัวแล้วว่าเอ๊ะมันคือเรื่องอะไรเราก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะยากยากขนาดไหนมันซับซ้อนขนาดไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีความซับซ้อนในทางข้อกฎหมายเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ในเรื่องของการบริหารจัดการคดีทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับผม ในส่วนของเอ่อการสนับสนุน thac นะครับเพราะว่า thac เนี่ยนะครับก็มีภารกิจส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการระงับข้อพิพาททางเลือกซึ่งมันก็เป็นวัตถุประสงค์เดียวกันกับทางสำนักงานกฎหมายของเราเหมือนกันนะครับที่อยากจะให้ คนโดยทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่าการระงับข้อพิพาทเนี่ยจะทำกันได้วิธีใดบ้างโดยที่ไม่ต้องไปศาลและมีข้อดีข้อด้อยกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อภารกิจมันมีลักษณะคล้ายกันเราก็เลยให้การสนับสนุนเช่นกันครับสำหรับเรื่องของการระงับข้อพิพาทนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามัน มีการระงับข้อพิพาทได้วิธีหลายหลายวิธีด้วยกันนะครับซึ่งโดยวิธีทั่วไปโดยปกติที่เราเคยเห็นมาก็คือเรื่องของศาลซึ่งการระงับข้อพิพาททางศาลเนี่ยก็ยังมีข้อดีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันก้าวหน้าเข้าไปแล้วครับมันก็จะมีการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีต่างๆที่มากเพิ่มเติมมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องศึกษาและก็เข้าใจด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีการอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับจะเป็นการเปิดโอกาสให้คู่พิพาทสามารถเลือกคนที่มาตัดสินคดีของเราได้นอกจากนี้คำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการก็สามารถนำไปบังคับใช้ในประเทศอื่นๆได้ทั่วโลกครับ